เส้นทางเข้าออกถ้ำศรีนาคา ฝั่งถนนด้านหน้าทางลาดยางนะครับ โอ้โห มีความเรียกว่าสูงชัน adventure เรื่อง เราจะค่อยๆไต่ไปเรื่อยๆ เพื่อนสมาชิกไปกันแล้ว โอ้โห อันนี้คือพื้นที่ที่ไต่ผ่าน โอ้ แม่ได้กำลังขาดี ฮะ เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย นู่นเลย สมาชิกขึ้นไปถึงข้างบนแล้ว <laughs> วันนี้โอกาสดีแท้ ได้มาเห็นหน้าผา ผาเขาฉลาก แล้วก็ได้เดินไปกับพี่ๆ ลุงๆ รวมตัวผมแล้ว 8 คนวันนี้ นี่โอกาสวันหยุดนักขัตฤกษ์วันพุธกลางสัปดาห์ พุธที่ 16 กุมภาพันธ์ 2565 ในวันมาฆบูชานะครับ อ่ะ โอ้โห เอาเรื่อง เอาเรื่อง เอาแหกๆ เลย <laughs> สูงชัน สูงชัน ไปเรื่อยๆ โอ้ อาการเหนื่อย ไม่ต่างจากที่ปั่นขึ้นเขาฉลากเลย <laughs> เรื่อง แนวเชือก เอ็นไหว เพื่อนสมาชิกไต่ไปจับไป ฮะ อุ่นใจแล้ว มีเจ้าถิ่นนำทาง ถึงตรงนี้เดินง่ายขึ้นแล้ว โอ้โห adventure adventure ไป ไปลูก ไป ไป เดินง่ายขึ้นแล้ว ได้ก็ออกถนนใหญ่แล้ว อีกไม่ไกล อีกไม่ไกล จากถ้ำน่าจะประมาณ 100 เมตรเท่านั้น ดูสิ ดูสิ นี่เลย ถึงแล้ว ถึงแล้ว ถึงเส้นทาง ทางดำทางขึ้นแล้ว ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม ทุกคน ปลอดภัย สุดยอดครับสุดยอดทริปนี้ ต้องขอบคุณพี่เผือกขอบคุณลุงบูน ขอบคุณ เฮียเต๋า ขอบคุณอาโก้ขอบคุณลุงมะนาวขอบคุณคุณยินปิน นะครับ ที่มาสร้างสุขด้วยกัน อันนี้ ถือว่า complete set complete trip นะ ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมโอ้โห ได้เหงื่อได้เหงื่อ ขอบคุณพี่เผือกมากๆนะครับพี่เผือกขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆครับ
ทุกคนมาสนุกด้วยกัน
สุดยอดสุดยอดอาเลิมเป็นไงเติมพลังเติมพลังนะ
สุดยอดเลย
สุดยอดเลยนู่นเลย เดี๋ยวเราจะเดิน ทาง ลาดยางลงไปเดินกลับลงไปข้างล่าง โอ้โห อันนี้สุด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 ขอบคุณทุกๆคนนะครับสร้างสุขไปด้วยกันวันนี้ happy สุดๆเลย ขอบคุณหัวยินด้วยนะครับ เก่งมากเก่งมาก